เราควรเปรียบเทียบตัวเราเองในเมื่อวาน ไม่ใช่เปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นในวันนี้ เพราะเราจำเป็นที่จะต้องมีลำดับชั้นในการปรับปรุงตัว เราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายบางอย่าง และนั่นก็หมายความว่า ตัวเราจะมีน้อยกว่าคนที่พยายามมาโดยตลอดอย่างแน่นอน ทีนี้คำถามแรกก็คือ คุณควรที่จะเอาชนะใครกันแน่ ตัวเราเองหรือว่าคนอื่น และคำตอบของเรื่องนั้น มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ก็คือเราควรที่จะเอาชนะตัวเราเอง แต่ไม่ใช่แค่นั้น เราควรที่จะเอาชนะตัวเราในที่ผ่านมา เราควรที่จะทำแบบนั้นมาโดยตลอด เพราะเรานั่นแหละค่ะ ควรที่จะเป็นคนที่ควบคุมมันได้ เพราะตัวเรารู้ว่าเรามีข้อดีและก็มีข้อเสียอะไรบ้าง ถ้าคุณต้องการแข่งขันกับใครสักคนอย่างยุติธรรมมากที่สุด ก็คือการแข่งขันกับตัวเอง ถ้าเราพยายามปรับปรุงตัวเองก็หมายความว่า เราพยายามที่จะเอาชนะตัวเองที่ด้อยกว่า แต่บางทีคุณอาจจะถามว่า ตัวเองที่ด้อยกว่านั้นมันคืออะไรกัน มันก็คือตัวเองที่ไม่พอใจ มีความขมขื่น ก้าวร้าว ทุกข์ทรมาน และแสวงหาแต่การแก้แค้น ทุกสิ่งที่ควบคู่ไปกับการมีศีลธรรมในเชิงลบต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะขัดขวางความสามารถของคุณในการที่จะก้าวหน้า เมื่อคุณอยากที่จะก้าวหน้าตลอดในชีวิต มันก็เลยจำเป็นที่ต้องเข้าใจว่า ความคิดที่จะรับผิดชอบตัวเองคืออะไร การรับผิดชอบตัวเอง มันก็คือการเอาชนะตัวเองนั่นแหละค่ะ ตัวเองในวันข้างหน้าจะต้องดีกว่าตัวเองในวันก่อนๆ แม้ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ทำให้ตัวเองดีกว่า โดยวิธีใดก็ได้ที่คุณสามารถทำมันได้จริงๆ และหนึ่งในนั้นก็คือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน สมมุติคุณถามตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่มีข้อบกพร่อง แล้วก็มีปัญหามากมายรายล้อมไปหมด แล้วฉันจะสามารถเป็นแบบคนคนนั้น เป็นแบบคนคนนู้นคนนี้ได้ยังไงกัน แค่คิดคำถามออกมาแบบนี้ก็ดูไม่ดีแล้วนะคะ คำถามที่ควรจะถามมากกว่าก็คือ ฉันจะทำตัวเองให้ดีกว่าเดิมสักนิดหนึ่งได้ยังไง ฉันจะทำตัวเองให้ดีขึ้นสักนิดหนึ่งมากกว่าเดิมได้ยังไง แค่สักนิดหนึ่งก็ยังดี แล้วคำตอบก็คือ คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเพียงพอ ที่จะไม่ตั้งเป้าให้มันสูงเกินไป ในวันพรุ่งนี้ คุณก็จะดีขึ้นกว่าวันนี้อย่างแน่นอน แล้วเราจะทำยังไงให้อยู่บนโลกนี้ได้อย่างถูกต้องกันล่ะคะ ถ้ามันจะมีคำตอบกับเรื่องนี้ได้ มันจะไม่มีกฎที่ตายตัว มันคือการพยายามที่จะก้าวข้ามข้อบกพร่องของตัวเองที่มีอยู่ และที่มันน่าสนใจที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆเลยก็คือ ความหมายของชีวิตค่ะ ชีวิตของเราจะสามารถหาเจอได้ในช่วงแรกแห่งการพยายามแสวงหา หรืออีกในหนึ่งก็คือ ปัญหาพื้นฐานของชีวิตนั้น มันคือความเศร้า และก็ความยากลำบาก มันเศร้าและก็ยากลำบากมากๆสำหรับเราทุกคน และมันก็ยังแปดเปื้อนไปด้วยความมุ่งร้ายมากมาย เพราะไม่ว่าเรื่องราวมันจะเศร้า และก็ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นบางอย่างโง่ๆที่มาจากฝีมือของเราเอง หรือไม่ก็เป็นคนอื่นที่ทำ แล้วเรื่องต่างๆมันก็อาจจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ แต่นั่นแหละ มันคือชีวิต มันสามารถทำให้เราขมขื่นได้ และสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ก็ทับถมกันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นโศกนาฏกรรม ที่รวมการถูกหักหลัง และความประสงค์ร้ายเอาไว้ และมันก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราปล่อยให้ตัวเราเองถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณจะต้องการบางสิ่งบางอย่างที่จะมาช่วยคุณให้ไม่รู้สึกขมขื่นและไม่พอใจแบบนั้น ฉะนั้น จงทำให้มันคุ้มค่าตามนิยามของคุณเอง มันจะต้องมีเหตุผลบางอย่าง ที่จะทำให้ตัวเราผ่านวันร้ายๆไปให้ได้ เพราะคุณควรที่ต้องมีสิ่งดีๆที่ต้องทำ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำได้ก็คืออะไรคะ จงก้าวข้ามตัวตนที่น่าสมเพชและน่าเวทนาในปัจจุบันของตัวเองไปให้ได้ มันมีความหมายที่จะต้องหาให้เจอ และนั่นก็คือความหมายที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบ หนึ่งในเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ก็คือ ชีวิตมันยาก มันแปดเปื้อนไปด้วยความประสงค์ร้าย และการทรยศซึ่งกันและกันมากมาย ที่มันจะทำให้เรารู้สึกทุกข์ทรมาน และคุณจะต้องหาความหมายเพื่อหักล้างสิ่งนั้นให้ได้ แล้วเราจะหาความหมายนั้นเจอได้ที่ไหนกัน มันไม่ได้อยู่ในความถูกต้อง มันไม่ได้อยู่ในความยินดี แต่มันอยู่ในความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบในตัวเอง เราเลยจะต้องดูแลตัวเอง ถ้าเราทำมันออกมาได้ดี คุณจะมีส่วนที่เหลืออยู่ เพื่อที่จะนำมาใช้กับครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรัก และถ้าเราทำมันออกมาได้ดีอีก ทีเนี้ยเราก็จะมีส่วนที่เหลือเพิ่มมากขึ้น ที่จะนำไปใช้กับสังคมภายนอก ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นมันคือภาระ และที่เราตัดสินใจเลือกภาระนั้นๆ ก็เป็นเพราะสิ่งนั้นมันมีความหมายสำหรับตัวของเราเอง ภาระที่ดีนั้นมันจะเป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองอยู่ได้ ซึ่งจุดนั้นก็คือจุดที่คุณจะต้องหาความหมายให้เจอ เห็นไหมคะว่า ความหมายนั้นจะอยู่ในการที่เราพยายาม พยายามที่จะก้าวข้ามตัวของตัวเอง คือการที่จะทำให้ตัวเราในอดีตนั้นหายไป และแทนด้วยตัวเราที่ดีกว่าเดิม แม้ว่าในตอนนี้ หลายๆสิ่งของคุณ มันจะยังดีอยู่ แต่ในอนาคตอันไกล หรือไม่ก็ใกล้นี้ ช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น ก็จะมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของคุณ หรือของคนใกล้ตัว ความฝันอาจจะพังทลาย คุณอาจจะกังวลเรื่องของการงานอาชีพ เข้าใจไหมคะว่า ภัยกำลังจะมา สิ่งร้ายๆกำลังรอเราอยู่ และชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอด เราจะต้องพร้อมรับมือกับมัน และคำถามต่อมาก็คือว่า เราเตรียมตัวยังไง คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ การหาทางที่จะรับมือกับมันให้ได้ แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด คุณมีความเป็นไปได้ ที่จะค่อยๆยกตัวเองออกจากโคลนตมนั้น คุณมีความเป็นไปได้ ที่จะทำในสิ่งที่นักสู้เขาทำกันเวลาที่พ่ายแพ้ ซึ่งนั่นก็คือ ไม่ต้องไปคำนึงถึงสถานการณ์ที่มันทำให้เราแพ้ โดยที่ว่าสิ่งนั้นไม่ควรที่จะเกิดขึ้น แม้ว่ามันจะมีข้อผิดพลาดในส่วนของผู้อื่นก็ตาม เราไม่ควรเอาเวลาไปงอแงกับเรื่องนี้ แต่เราควรที่จะเอาเวลานั้นไปคิดวิเคราะห์ว่า เนี่ยเราทำผิดพลาดตรงไหนอยู่ เราผิดตรงจุดไหน เพื่อที่จะได้นำมันนั้นไปปรับปรุงต่อในอนาคต จงตั้งจุดหมายให้มันมีผลกับเรา ทำไมเราถึงไม่พอใจ แล้วจะทำยังไงเพื่อที่จะแก้ไขมัน แค่นี้คือสิ่งที่เรามี ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นพวกเราทุกคน และคุณรู้อะไรไหมคะ พวกเราทุกคนนั้นก็บกพร่อง แต่เราสามารถแก้ไขมันได้ ทั้งสองสิ่งนี้มันจะอยู่กับตัวเรา ถ้าเราตั้งเป้าหมายไม่สูงจนเกินไป และนี่ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ให้ตั้งเป้าหมายเลยนะคะ แต่เราจะต้องยอมรับมันให้ได้ว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายที่เราจะสามารถทำมันได้ไหม เราทุกคนจะไม่มีความพร้อมมากมายในตอนเริ่มต้น เพราะว่าในวันนี้เราอาจจะไม่เก่งในบางอย่าง เป้าหมายที่เราสามารถบรรลุได้ในวันพรุ่งนี้ อาจจะไม่ยิ่งใหญ่ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มันสามารถขจัดความขมขื่นในใจเราได้ และมันก็ดีกว่าการที่จะไปโทษคนอื่นด้วย และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราสามารถทำมันได้ด้วย มันคือการเริ่มต้นก้าวเล็กๆในการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ มันจะเริ่มหล่อหลอมรวมกับตัวคุณ ก้าวเล็กๆนั้นมันจะนำพาให้ตัวเราไปอยู่ในจุดจุดหนึ่ง จุดที่วันพรุ่งนี้เราจะสามารถก้าวต่อไปบนเส้นทางเดิมได้ มันคือการเซตเส้นทางให้กับตัวเราเอง และเมื่อเราทำมันได้ต่อเนื่องสัก สองถึงสาม ปี เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณจะเริ่มออกวิ่ง แค่เริ่มเก็บเตียงตอนตื่นนอน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะ ซึ่งมันก็ใช่ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดก็คือการที่เราเก็บเตียงของเราเอง บางคนอาจจะคิดว่า นั่นมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เลย แต่ใครที่คิดแบบนั้นอยู่ ก็ขอให้เลิกคิดซะนะคะ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า มันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แค่เราสร้างความเปลี่ยนแปลงนั้นได้ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วค่ะ บางครั้งเราก็จำเป็นที่ต้องลดตัวเองลงมา เพื่อรอเผชิญหน้ากับปัญหา หันหลังกลับไปมองว่าเรามีอะไร แล้วก็ซาบซึ้งกับมัน กับสิ่งที่เรามี จัดการกับมัน จัดที่จัดทางให้มันเรียบร้อย สิ่งต่างๆ มันก็จะเริ่มดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เราไม่ควรไปบอกคนนู้นคนนี้ว่า พวกเขาโอเค ในแบบที่พวกเขาเป็น แต่เราน่าจะควรบอกแบบนี้แทนนะคะว่า ทุกๆคนนั้นสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าได้ พูดแบบนี้มันอาจจะทำให้คนที่ฟังเนี่ยโล่งใจมากกว่า สมมติว่าคุณติดอยู่ในที่มืด แล้วก็มีคนมาบอกคุณว่า ที่เป็นอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ มันก็จะทำให้เราไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะฉันอยู่ในช่วงที่เลวร้ายไง และก็กำลังสิ้นหวัง แต่คุณมาบอกว่าฉันโอเคในแบบที่ฉันเป็นเหรอ แล้วยังไงต่อล่ะ เราได้เปลี่ยนแปลงอะไรไหมล่ะ เราก็ยังอยู่ในที่มืดๆนั่นเหมือนเดิม แล้วเราจะพูดกับคนที่เป็นเด็กกว่าเราได้ยังไง สมมุติว่าคุณอายุสิบสี่ สมมุติว่าคุณอายุสิบสี่ปี แล้วก็มีคนมาบอกคุณว่า คุณโอเคนะในแบบที่คุณเป็นเนี่ย คุณโอเคอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่เลย คุณยังมีอีก ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่รอคุณอยู่ ที่มันจะทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ ทุกเรื่องมันสามารถดีขึ้นได้ และแย่ลงด้วยเช่นกัน และการที่เราพยายามนั้น นั่นแหละค่ะ คือวิธีที่จะค้นพบความหมายของชีวิต มันจะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกเส้นทางในวินัยของตนเอง แล้วเส้นทางไหนที่เราควรจะเลือกล่ะ มันก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง แต่มันจะมีกฎอยู่ ซึ่งกฎนั้นอาจจะเป็นการที่เราไม่จำเป็นที่ต้องทำตาม หรือต้องทำตามก็ได้ แต่กฎที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องมีวินัยกับตัวเองค่ะ คุณจะต้องมีวินัยกับตัวเอง และเราจะทำมันได้ยังไง ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่คำถามที่ควรถาม คุณทุกคนสามารถเลือกเส้นทางและวินัยของตัวเองได้ แต่เมื่อคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าจะทำยังไง แต่ขอให้คุณแค่ลงมือทำ ทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถคิดได้ นำแผนการที่ดีที่สุดที่คุณมีณตอนนี้ ไปปฏิบัติเลย ซึ่งมันจะไม่สมบูรณ์แบบแน่นอน การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นระหว่างทาง แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด ถ้าเรายังคงมีวินัยและก็มีเป้าหมายอยู่ เมื่อสิ่งต่างๆเข้ามา มันจะทำให้เรานั้นเก่งขึ้นและก็ฉลาดขึ้น นั่นคือการพัฒนาค่ะ และเมื่อเราพัฒนาเราก็จะสามารถคิดแผนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ในตอนต้นเราอาจจะสับสน รู้สึกสิ้นหวังหรือว่าหลงทางก็ได้นะคะ และมีการวางแผนที่ไม่ดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้วก็ปรับปรุง ในขณะที่คุณใช้แผน แผนที่มันมีข้อบกพร่องมากมาย ระหว่างนั้นมันจะทำให้คุณสามารถแก้ไขแผนได้ และนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการปรับปรุงตัวเองเช่นกัน ลองจินตนาการดูนะคะว่า คุณมีเงินอยู่ประมาณนึง แล้วคุณก็ไปซื้อบ้าน บ้านนั้นก็เป็นของคุณ แล้วพอคุณเข้าไปในบ้านแล้วก็พบว่า นี่มันอะไรเนี่ย เละเทะสุดๆไปเลย ต้องซ่อมแซมอีกเยอะแยะไปหมด แต่นั่นก็คือสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะทำยังไงล่ะคะ คุณจะทำเป็นว่าบ้านหลังนี้มันโอเคเหรอ มันโอเคในแบบที่มันเป็นอยู่เหรอ หรือว่าคุณจะไปดูในแต่ละจุดเลยไหมว่าจุดไหนต้องทำอะไรบ้าง ตรงไหนเสีย ตรงไหนจะต้องซ่อม ตรงไหนมีปัญหาหรือเปล่า และนั่นมันก็เป็นนรกสุดๆเลยค่ะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำ เพื่อให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านที่สวยงามของคุณ คุณไม่ใช่ปัญหาของตัวคุณเองเลยนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วการที่จะแก้ปัญหาส่วนใหญ่ได้ ก็คือการเผชิญหน้ากับมัน และนี่ก็คือเส้นทางของคนที่มีวินัย จงเผชิญหน้ากับสิ่งที่เลวร้าย จงเผชิญหน้ากับความวุ่นวาย และพยายามทำมันให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณนั้นไม่กล้าที่เผชิญหน้าที่สุด และแม้คุณจะทำพลาด ซึ่งคุณจะพลาดแน่ๆ แต่ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณไม่สามารถก้าวข้ามตัวของคุณเองได้